خويا ايش تفطر؟ ايش تفطر؟
أي شيء.
أي شيء؟
وانت ايش نفسك تفطر؟
اي شيء.
أي شيء؟
اي شيء.
อ้าวดีใจตัวเอง <laughs> เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่องภาษาอาหรับ1นาทีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผม จะมาสอนเพื่อนๆคำพูดว่า เช้านี้กินอะไร เพื่อนๆคงจะได้ยินจากน้องผมว่าที่น้องผมพูดว่า إيش تفطر إيش تفطر แปลว่าอยากทานอะไรตอนเช้า ส่วนมากคนอาหรับก็จะใช้บ่อยนะครับหรือว่าทุกประเทศอาหรับผมรู้สึกว่าทุกประเทศอาหรับนะว่าจะพูดคำนี้ว่า إيش تفطر ซึ่งผมก็จะตอบว่าأي شيء แปลว่าอะไรก็ได้ และผมก็ ถามกลับไปว่า وأنت إيش تفطر น้องก็ตอบเหมือนกันว่าأي شيء แปลว่าอะไรก็ได้ เห็นไหมเพื่อนๆง่ายมากเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เหมือนกันนะครับหรือเอาไปถามเพื่อนๆนะครับโอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆบาย